ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ทำตนเป็นต้นแบบแยบยลในการบริหารทีมงานคือหัวใจ ฉับไวกล้าเปลี่ยนแปลง ครับผมนายชาเลขา กุลละวณิชย์นะครับรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ตอนนี้ก็ดูแลในกลุ่มงานยุทธศาสตร์นะครับซึ่งเป็นหัวใจในเรื่องของการทำงานนะครับดูแลในเรื่องของการควบคุมโรคนะครับซึ่งตอนนี้สถานการณ์ของโควิดก็มีการระบาดในหมู่กว้างโดยเฉพาะในจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานหลายฝ่ายนะครับดูแลในเรื่องของนิติกรที่จะมีหน้าที่คอยสร้างความเป็นธรรมให้เกิดแก่ภารกิจหน้าที่ในหมู่ของข้าราชการนะครับในสังกัดนะครับหลักการทำงานของผมก็คง ไม่มีอะไรมากนะครับก็จะเป็นหลักการเนื่องจากผมเนี่ยเติบโตจากผู้ปฏิบัตินะครับก้าวเข้ามาเรื่อยๆนะครับก็จะรู้ว่าในเรื่องของการทำงานเนี่ยทีมงานมีความสำคัญที่สุดนะครับและที่สำคัญเนี่ยผมได้มีโอกาสได้เป็นข้าราชการของกระทรวงสาธารณสุขนะครับพูดทั่วๆไปคือเป็นหน่วยงานที่สร้างคุณนะครับดูแลประชาชนนะครับให้มีความสุขมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนที่ยึดถือและปฏิบัติมาโดยตลอดในเรื่องของการทำงานผลงานเด่นในรอบปีที่ผ่านมานะครับการทำงานเนี่ยเราไม่ได้คิดในเรื่องของสิ่งที่จะให้มันดีหรือมันเด่นแต่เราคิดทำยังไงให้ประชาชนได้รับการบริการที่ดีนะครับในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยผมได้รับการคัดเลือกเป็นสาธารณสุขอำเภอดีเด่นก็ในเรื่องของการทำงานเนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับตอนนี้สาธารณสุขเด่นก็คือในเรื่องของโควิดซึ่งเราสามารถ control และควบคุมโรคให้อยู่ในวันจำกัดได้ในระยะเวลาไม่ถึงสองเดือนนะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่พวกเราได้ได้ดำเนินการนะครับแต่ครั้งนี้ก็อย่างที่บอกนะครับโควิดครั้งนี้ค่อนข้างจะรุนแรงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทีมงานทุกคนนะครับก็ยังช่วยกันอยู่ในเรื่องของการทำงานนะครับก็คงต้องฝากน้องๆนะครับทุกวันนี้นะครับเราต้องคิดว่าเราทำงานเพื่อประชาชนอย่าไปกลัวว่าจะเหนื่อยเมื่อเราเหนื่อยนะครับเรานอนหลับมาตื่นนึงคืนนึงเช้าตื่นมาเราหายแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คิดใหม่ทำใหม่นะครับอันไหนที่จะเกิดประโยชน์ให้แก่ประชาชนนะครับรีบทำเลยนะครับไม่ต้องลังเลนะครับและที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมในเรื่องของการยึดมั่นในเรื่องของความถูกต้องและก็มีคุณธรรมนะครับที่จะต้องมีอยู่ในข้าราชการทุกคนครับ
ชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ